สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมเป็นบ้านเดี่ยวในแหล่งของชุมชนนะคะ เรียกว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจเลยค่ะ อยู่ ตลาดป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะ เนื้อที่ 246 ตารางวาค่ะ ทำเลรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยม คุ้มค่า คุ้มราคานะคะ อยู่ในซอยป่าโมกราษฎร์บำรุง 4 ตำบลป่าโมก อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะ 2,200,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่ง ตัวบ้านนะคะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว มีโรงจอดรถ 2 คันค่ะ ห้องใหญ่ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนอนใหญ่นะคะ มีระเบียงด้านข้างค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูงค่ะ ขึ้นบันได 5 ขั้นนะคะ มีลานซีเมนต์หน้าบ้าน ประตูรั้วเป็นอัลลอยค่ะ มีพื้นที่รอบบ้านกว้างๆค่ะ สามารถต่อเติมเพิ่มได้ หรือว่าจะลงสวนลงต้นไม้ก็ได้นะคะ ทำประโยชน์ใช้สอยได้อีกเยอะเลยค่ะ แถมเครื่องปรับอากาศให้ 2 เครื่อง เฟอร์นิเจอร์ให้บ้างบางชิ้นนะคะ การเดินทางที่สะดวกสบายค่ะทุกท่าน ถนนกว้างสามารถรถวิ่งสวนกันได้นะคะ อยู่ใกล้เทศบาล อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้ตลาดสด อยู่ใกล้วัด อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอนะคะ ท่านใดสนใจแปลงนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปค่ะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายนะคะ แอดมินใส่ข้อมูลทั้งหมดนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ